วันนี้เราจะมาดูการก่ออิฐแดงแล้วก็ทำบ่อพัก น้ำทิ้งรอบบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ก่อเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม ก็รอให้ปูนแห้ง ทีนี้เราก็ จะเอาทำหล่อฝามาปิด นี่ บ่อนี้ก็หล่อเสร็จแล้ว ก็อีกนู่น อีกบ่อหนึ่งลุงกำลังทำอยู่ บ่อนี้กำลังเริ่มต้นนะครับ อันนี้มันจะมารับน้ำฝนตรงนี้นะท่านผู้ชม เนี่ยท่อน้ำฝน มันก็จะไหลตามที่เราฝังท่อไปนะ ฝังท่อไปก็จะมาตรงบ่อที่เราทำบ่อพักไว้ ก็จะไหลไปหน้าบ้าน อันนี้ก็ท่อที่วางไว้รอบบ้าน อันนี้ก็เป็น ตัวปิดที่เราเปิดไว้สำหรับ service เวลามันตัน เราก็ใช้ แรงดันน้ำมา ดัน บ่อนี้ก็กำลังก่อ ก็บ่อนี้ยังไม่ก่อนะ อันนี้เป็นบ่อใหญ่ อันนี้จะมี ตัวนี้รอบบ้านไปทิ้งหน้าบ้าน อันนี้จากหลังบ้านมานี่ อันนี้ก็จาก ถังพักบ่อน้ำฝน ที่ลงมาจากหลังคา พักบ่อนี้ก็จะมาตามนี้ มาบ่อนี้ ก็มานี่ อันนี้เป็นสามทางที่เราอุดไว้เวลาสวิตนะ นี่บ่อนี้ก็ยังไม่ก่อ เนี่ย แต่พื้นล่างนะ เราเอาแผ่นปูนสำเร็จลงแล้วนะท่านผู้ชมนะ ที่เราซื้อมาตัดเอา ใช้หินเจียตัดลูกหนูตัด อันนี้ก็จะเป็นเวลา service ถ้าฝนตกมาตรงนี้น้ำท่วมหมดเลย อันนี้เราก็วางท่อมา ชนกับตัวนี้ มันจะมีร่องน้ำอยู่แล้ว นี่ ที่เราวางไว้ ก็เป็นการวางระบบ ท่อน้ำทิ้งรอบบ้านนะ เพื่อป้องกันและแก้ไข บรรเทาทุกข์น้ำท่วมขัง ระยะเวลานานหลายวันอาจจะไม่ลด แต่ถ้ามีท่อแบบนี้เราช่วยได้เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ